สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกับผมช่องแชร์เรื่องเกษตรนะครับผม คลิปนี้วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาแยกหน่อบอนสีนะครับ ผมก็จะมาแยกหน่อไก่ตัวงามนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แล้วก็มาแนะนำนะครับ พูดคุยเกี่ยวกับการทำหน่อนะครับ ทั้งๆที่ต้นยังอายุน้อยอยู่นะครับ แล้วก็ไม่มีหัวนะครับ ผมไม่มีชิ้นผ่าแต่อย่างใดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็นต้นที่ผมได้ทำการแยกไปแล้วนะครับ แยกได้ต้นหน่อต้นนี้มานะครับ ผมนี่นะครับ ซึ่งอ่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้คุมนะครับ เพิ่งจะได้ขุยมะพร้าวมานะครับ แบบร่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอามาคุมความชื้นนะครับ ให้หน่อนะครับเขาแทงออกมาแบบนี้อีกนะครับผมต้นนี้เป็นต้นที่ไม่มีหัวนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีหัวอยู่นะครับผมคือตอนแรกที่ได้มานะครับ ก็หนึ่งใบเท่านี้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็เลี้ยงประมาณสองเดือนนะครับ ตอนนั้นมีหนึ่งใบนะครับ เลี้ยงเอาไว้ประมาณสองเดือนนะครับ ต้นเขาก็โตขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วก็มีโขดนะครับ ลักษณะนี้นะครับ โขดลักษณะนี้เลยนะครับ มันอ้วนๆหน่อยนะครับ ผมก็เลยทำการรื้อเอาหน้าดินออกนะครับ หน้าดินนะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ หรือเอาหน้าดินออกลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ดินช่วงโคนนะครับ เอาออกหมดเลย รอบๆโคนใต้ล่างนะครับ จากนั้นนะครับก็นำขุยมะพร้าวนะครับ ที่ร่อนอ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ร่อนเอาเส้นใยออกนะครับ เอามาคลุมไว้นะครับ ขุยมะพร้าวนี้นะครับ ก็ร่อนผสมปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยมูลวัวนะครับ ซึ่งเอามาร่อนเช่นกันนะครับ มูลวัวร่อนผสมนะครับ ก็ใช้อัตราส่วนนะครับ ไม่เยอะนะครับ ใช้แค่หนึ่งกำมือนะครับสำหรับมูลวัวนะครับผมกับขุยมะพร้าวโดยประมาณนี้นะครับร่อนแล้วได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มูลวัวหนึ่งกรัมนะครับผมเอามาร่อนใส่แล้วก็คลุกเคล้ากันนะครับ จากนั้นก็นำมาคลุมนะครับ คลุมให้เกิดความชื้นนะครับ แล้วก็เคี่ยวหน่อนะครับ ที่เขามีเขาจะได้แทงออกมาง่ายนะครับ ก็คลุมลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่นะครับทำลักษณะนี้นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกับชายชนนะครับ ที่เอาคลุมไว้นะตอนนี้นะครับ กะว่าจะทำหน่อแบบเดียวกันนะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับเมื่อคลุมได้สักประมาณเดือนกว่าๆนะครับ เขาก็จะมีหน่อนะครับ มีเขี้ยวนี่นะครับ สังเกตนะครับหนึ่ง สองเขี้ยวออกมาลักษณะนี้นะครับ สังเกตปลายไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะชี้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งหน่อนะครับ นี่ก็หนึ่งหน่อนะครับ นี่ก็หนึ่งหน่อนะครับ หนึ่งเขี้ยวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็หนึ่งเขี้ยวนะครับผม คุมจนเขาเกิดเขี้ยวแบบนี้นะครับ แล้ว ก็เอาสายเปิดดูบ้างนะครับ ว่ามีเขี้ยวหรือยังนะครับผม โดยการอ่า เขี่ยขุยมะพร้าวดูนะครับ พอเราเห็นมีเขี้ยวนะครับ ผมก็ทำการกลบปิดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ อบใส่ตู้อบทิ้งไว้นะครับ ตู้อบตัวนี้นะครับ ทิ้งไว้ไปเลยนะครับ ยาวๆจนเขาแทงหน่อขึ้นมานะครับผม ได้หน่อนี้มานะครับผม ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาทำการคัดหน่อให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูโคนด้วยนะครับ ว่าไม่มีหัวจริงๆนะครับ กับอีกต้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เป็นต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ ไก่ ตัวงามเช่นกันนะครับ ก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ นี่นะครับผม สังเกตนะครับว่าไม่มีหัวนะครับ ก็เพิ่งจะ มีเล็กๆนะครับ นี่ครับ โคนนะครับ ไม่มีหัวนะครับ แต่มีรากเยอะนะครับ แล้วก็มี เขี้ยวเล็กๆนะครับ เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับหนึ่งเขี้ยวสองเขี้ยว สามเขี้ยวสี่เขี้ยวนะครับ ห้า ห้าเขี้ยวเล็กๆนะครับ แล้วก็นี่นะครับรากบางอยู่ ตัวนี้อีกหนึ่งเขี้ยวหกเขี้ยวเจ็ดเขี้ยวตัวนี้นะครับ เขี้ยวจะเยอะมากนะครับผมที่เขาจะงอกนะครับ มีแค่ฝั่งเดียวนะครับ ฝั่งนี้อีกนะครับ จากวิธีการทำนะครับที่ผมบอกนะครับก็คือ เอาขุยมะพร้าวนะครับ ที่เราร่อนแล้วนะครับมา มาคลุมนะครับ ด้านบนนะครับ เพื่อรักษาความชื้นนะครับ ถ้าเป็นดินนะครับเขา จะแทงเขี้ยวออกมาแบบนี้ยากนะครับ ใช้เวลานานนะครับกว่าเราจะได้เขี้ยว แต่ถ้าเป็นขุยมะพร้าวนะครับเขา เขามีความโปร่ง นะครับ เราจะได้เขี้ยวนะครับ ลักษณะนี้เยอะนะครับผม แล้วก็ใช้เวลา คลุม ไม่นานมากนะครับ ประมาณเดือนกว่าๆถึงสองเดือนนะครับ ก็จะได้ต้นแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ได้ต้นอ่อนมาหนึ่งต้นนะครับนี่นะครับ แล้วก็เขี้ยวใหม่ๆนะครับ ก็กำลังเกิดเต็มเลย นี่นะครับ สังเกตนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ สังเกตเขี้ยวใหม่ๆนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นเขี้ยวของเขานะครับขาวๆนี่นะครับ นี่ก็เช่นกันนะครับ นี่ด้วย นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีนะครับ ทั้งทั้งที่เขายังไม่มีหัวนะครับ ก็คือมีแต่โขดนะครับผม เป็นไม้นะครับที่ผมได้มานะครับ ที่เขาแยกมาเช่นกันนะครับ ไม่มีหัวไม่มีชิ้นผ่านะครับ ผมแยก แยกจากต้นเก่ามานะครับ ต้นแม่นะครับผม ก็เขาให้มานะครับ นี่นะครับ ผมเพิ่งไปล้างรากมานะครับผมให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ สังเกตนะครับ ก็เริ่มจะปูดๆบ้างแล้วนะครับสำหรับหัวนะครับ เขาเริ่มจะสร้างหัวบ้างแล้วนะครับ เล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ เป็นไม้สองเดือนนะครับ สังเกตเขี้ยวนะครับ ก็จะมีตุ่มนะครับ แล้วก็มีรากนะครับ ก็คือการเลี้ยงนะครับ ผมก็เลี้ยงเพียงให้ปุ๋ยสูตร สิบห้า สิบห้า นะครับ แล้วก็ใช้น้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ ส่วนปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ผมก็ไม่ได้ให้นะครับ ปุ๋ยละลายช้านะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับ เขาจะสร้างตุ่ม ตุ่มเขี้ยวนะครับ ออกมานะครับ แยกต่างหากนะครับ ตุ่มเขี้ยวต้นอ่อนนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เขี้ยวที่ได้นะครับ เอาละครับ จะมาเริ่มทำการคัดนะครับ ก็ใช้เป็นการวางกล้องเอานะครับผม ให้ได้เห็นภาพบ้างนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นหน่อที่ปูดๆออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเอามีดนะครับ งัดออกนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะได้แล้วนะครับ หนึ่งเขี้ยวนะครับ พร้อมรากนะครับ นี่นะครับ เป็นเขี้ยวของเขานะครับ พร้อมราก สองเขี้ยวด้วยนะครับผม สำหรับชิ้นนี้นะครับ คัดออกนะครับ ไปหนึ่งนะครับ ก็จะทำการคัดตัวหน่อนะครับ ที่ผมคัดได้นะครับ ออกไปก่อนนะครับ คัดทีเดียวนะครับผม เพื่อเราจะได้ไม่ต้องมาคัดต้นบ่อยๆนะครับ ต้นแม่เขาจะได้ไม่ช้ำนะครับผม นี่ก็เช่นกันนะครับ ต้นหน่อใหญ่นะครับ ต้นใหญ่นะครับ นี่นะครับ ตัดเรียบร้อยนะครับ ก็แยกนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ เป็นต้นลูกนะครับผม ทำการวางไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ อ่า ต้นนี้น่าจะได้นะครับ หน่อนี้เนื่องจากก็มีรากแล้วนะครับ เล็กน้อย ตัดรากมาด้วยนะครับ นี่นะครับก็ได้แล้วนะครับอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยงไปก่อนนะครับให้เขา ขึ้นต้นมาเลยนะครับแล้ว พอเราเห็นต้นอ่อนแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับก็เดี๋ยวจะเอามาคัดออกใหม่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับส่วน ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะนำปูนนะครับปูนแดงปูนกินหมากนะครับเอามาทานะครับ ทาแล้วจากนั้นนะครับค่อยเอาลงไปใส่กระถางเลี้ยงใหม่นะครับผม นี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ต้นมาแล้วนะครับ หน่อนะครับหน่อแยกนะครับพร้อมรากนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ สี่ต้นนะครับสี่หน่อ นะครับ ตอนนี้นะครับก็ทำการทาปูนนะครับ เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันเชื้อรานะครับหรือต้องป้องกันแผลติดเชื้อนะครับผม เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับผมก็จะเอารากนะครับแช่น้ำเอาไว้ก่อนนะครับ รอให้ปูนนะครับเขาแห้งก่อนนะครับนี่นะครับ เช่นกันนะครับกับชิ้นผ่านะครับก็จะทำแบบเดียวกันนะครับด้านล่างนี้จะมีน้ำนะครับ นี่นะครับน้ำนะครับ แล้วก็ เอาตัวชิ้นผ่านะครับ หงายขึ้นนะครับบริเวณที่ทาปูนนะครับ รอให้ปูนแห้งก่อนนะครับแต่ว่าตัวรากนะครับก็แช่น้ำอยู่ นะครับ แบบนี้นะครับการเตรียมกระถางนะครับก็ตัวนี้จะเป็นกระถางที่ใส่ต้นแม่นะครับ เป็นกระถางเดิมนะครับผมผมก็จะนำดิน ใส่เข้าไปนะครับลักษณะนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเอาต้นแม่มาวางนะครับจากนั้นก็จะใช้ ขุยมะพร้าวนะครับที่เราร่อนแล้วนะครับผสมปุ๋ยคอกนะครับตามอัตราส่วนนะครับที่ผมได้กล่าวไปนะครับ เอามาคลุมด้านบนนะครับผม ส่วนต้นลูกนะครับ พวกนี้นะครับก็จะใส่กระถางเล็กนะครับ แล้วก็ วัสดุนะครับที่ใช้จะเป็นขุยมะพร้าว ตัวนั้นนะครับทั้งหมดเลยนะครับ จะใช้ขุยมะพร้าวอย่างเดียวก่อนนะครับสำหรับต้นลูกนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับ ลงต้นนะครับ ผมก็จะเอาตัวต้นแม่นะครับเอามาวางลักษณะนี้นะครับแล้วก็นำดินส่วนหนึ่งนะครับมากลบปลายรากไว้ก่อนนะครับประมาณนี้จากนั้นนะครับก็จะใช้เป็นขุยมะพร้าวนะครับ ตัวนี้นะครับผมใส่คลุมไปทั้งหมดเลยนะครับ ด้านบนนะครับ เพื่อ เลี้ยงความชื้นต่อนะครับผม ให้ หน่อนะครับที่เขา ยังหลงเหลืออยู่นะครับด้านข้างนะครับเขาแทงออกขึ้นมานะครับใหม่เหมือนเดิม นะครับ ตอนนี้นะครับก็ทำการลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือสองต้นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาใส่กล่องนะครับ แล้วก็อบไว้ก่อนนะครับ เนื่องจากกระถางนะครับหมด นี่นะครับก็เสร็จแล้วหนึ่งกระถางนะครับ ถ้ามีรากแล้วนะครับ เราสามารถ อ่าเอาใส่กระถางนะครับ แล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตั้งเอาไว้ในตู้อบได้เลยนะครับ ผมรองน้ำ นะครับ ในกระมังเอาไว้นะครับ เลี้ยงแบบนี้ได้เลยนะครับ คู่นะครับนี่ครับ อีกหนึ่งต้นนะครับ ก็เป็นต้นที่ แยกออกมานะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ เช่นกันนะครับ ผมก็จะเอาใส่กระถางนะครับ แล้วก็ตั้ง กระถางเล็กนะครับ ก็ตั้งน้ำน้อยหน่อยนะครับ อย่าให้น้ำมันท่วมเยอะเกินไปนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็มีเฉาบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอผมปิดนะครับ ตู้อบนะครับ เมื่ออุณหภูมินะครับ ความชื้นเขาคงที่นะครับ เดี๋ยวเขาก็จะ สด นะครับ ใบตึงเหมือนเดิมนะครับผม ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะ นำขุยมะพร้าวนะครับ มาคลุม กลับนะครับ เช่นเดิมนะครับผม เพื่อให้หน่อนะครับ มันแทงออกมานะครับ ได้เร็วขึ้นนะครับผม เร็วกว่าเปิดโล่งๆนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับผม คลุมให้เต็มนะครับ เลี้ยงสักพักนะครับในตู้อบนะครับ สักประมาณหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อออกมาให้เราได้คัดต้นใหม่นะครับ ก็อาจจะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า ช่วงเวลาที่เราเลี้ยงนะครับ ก็จะสร้างหัวไปด้วยนะครับผมทำให้จะมีหน่อนะครับ ให้เราได้คัดเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการขยายพันธุ์นะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอมาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ มาคัดหน่อนะครับ ต้นบอนสีนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ แล้วก็มาแนะนำวิธีนะครับที่ จะช่วยให้ต้นบอนสีของเรานะครับ ที่มีต้นขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ ยังไม่มีหัวนะครับ สามารถ แตกหน่อนะครับ ให้เราได้คัดต้นนะครับ เพื่อขยายพันธุ์ต่อไปได้นะครับผม ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ